คนเรามนุษย์คนเราไม่ต้องคิดอะไรมากยึดหลักคำพระเอาไว้เบญจภาคีปฏิกีทีโพ ชีวิตคนเราต่อให้คุณง่วนง่านจะปีนบันไดสักเท่าไหร่ก็ไร้ประโยชน์ถ้าบันไดของคุณพลาดไว้ผิดกำแพงไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าพรุ่งนี้ยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาคุณจงจำให้ดีตราบใดที่ตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังและอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา พวกคุณต้องรู้จักการแก้ปัญหาคนเรามนุษย์คนเราไม่ต้องคิดอะไรมากยึดหลักคำพระเอาไว้เบญจภาคีปฏิกีทีโพคุณคิดไว้แค่นี้เบญจคืออะไรอดทนภาคีอดกลั้นปฏิกีอย่าหนีทีโพต้องล้างให้หมดทุกอย่างคุณคิดไว้แค่นี้พอผมจะเล่าเรื่องคุณสมศักดิ์ให้ฟังคุณสมศักดิ์เนี่ยประสบปัญหา ไอ เอ็ม เอฟ ติดหนี้ธนาคารสองร้อยล้านบาทไม่มีเงินจะไปจ่ายธนาคารไม่รู้จะทำยังไงนายธนาคารโทรมาวันพรุ่งนี้ต้องไปจ่ายแล้วสองร้อยล้านซึ่งตัวเองไม่มีตังค์เลยคุณสมศักดิ์ทำยังไงก็นอนไม่หลับยันตีห้าภรรยาเขาครับถือว่าเป็นผู้หญิงที่อยู่ข้างกายได้เก่งมากโทรไปหานายธนาคารฮะบอกว่าพรุ่งนี้คุณสมศักดิ์ไม่เอาเงินสองร้อยล้านไปให้หรอกแล้ววางหูเขาโทรกลับมาไม่รับเลยวันนั้นคุณสมศักดิ์นอนหลับผู้จัดการธนาคารนอนไม่หลับครับคุณต้องใช้วิธีนี้ คุณจะมีหน้าที่แบบนี้ได้คุณต้องอบอ้อมอารีผมเห็นเด็กสองคนนั้นน่าสงสารมากเดินถือตังค์สี่สิบบาทสองคนพี่น้องแต่งตัวสกปรกมอซอเลยฮะเข้าไปใน เค เอฟ ซี เข้าไปหาไก่ทอดกินผมก็กำลังนั่งอยู่เด็กสองคนนั้นพี่น้องยื่นเงินสี่สิบบาทให้พนักงานบอกว่าอยากกินไก่ทอดพนักงานให้ไก่ทอดมาแค่ชิ้นเดียวครับเพราะราคาเงินสี่สิบบาทไม่สามารถซื้อไก่ทอดหลายๆชิ้นได้คนน้องบอกคนพี่ว่าพี่ทานเลยไอ้คนพี่ก็บอกว่าพี่ยังไม่หิวน้องกินเลยยื้อกันไปยื้อกันมาอย่างเงี้ยฮะเราเห็นความรักของครอบครัวทนไม่ไหวฮะก็เลยต้องเดินไปหาแล้วผมก็บอกว่าถ้าหนูไม่กินน้าขอนะเด็กเขาให้ผมมากินผมซึ้งใจเด็กสองคนนี้มาก อ่ะหนึ่งสองสามลองคุณใช้อานะฮะพอผมหนึ่งสองสามคุณอาหนึ่งสองสาม พวกคุณมีเงินล้านกันหรือยังคุณมีเงินล้านหรือยังคุณมีเงินล้านหรือยังเฮ้ยเหมือนผมเลย ผมเคยประสบปัญหาครอบครัวมีปัญหาผมคิดสั้นจะฆ่าตัวตายผมจากกระโดดตึกจากชั้นสี่ผมก็ค่อยชะโงกลงมาตัดสินใจหนึ่งสองสามผมกำลังจะโดดผมเห็นคนแขนด้วนนะคนแขนด้วนสองข้างทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ย ผมก็มองผมก็เลยเดินลงมาค่อยๆถอยค่อยๆถอยใจผมคิดนะขนาดเขาแขนด้วนสองข้างเขายังมีความสุขยังเต้นอะไรไม่ฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้เลยผมคิดได้ผมก็เดินลงไปจากตึกเดินไปหาเขาเดินไปขอบคุณเขาคุณครับผมขอบคุณคุณมากผมเนี่ยอยู่บนตึกชั้นสี่เนี่ยผมกำลังจะโดดลงมาฆ่าตัวตายแต่ผมเห็นคุณเนี่ยแขนด้วนสองข้างคุณยังมีเวลามาเต้นอะไรแบบนี้คุณยังมีความสุขได้ขอบคุณคุณมากเขาพูดกับผมมาหนึ่งประโยคน้ำตาคลอ ไม่ครับผมจะชักว่าวผมชักไม่ถึง ทำให้ผมมีวันนี้ได้หนึ่งสองสามอาฮะ ผมอยากให้พวกคุณนะคิดแบบผมคุณจะได้ผ่านไปได้หนึ่งสองสามนะเดี๋ยวผมก็จะให้พวกคุณพูดแค่สามคำเดี๋ยวคุณจะรวยเลยคุณไม่ต้องคิดอะไรมากท่องไปตื่นเช้าท่องทุกวันคุณพูดว่าฉันน่ะสิฉันน่ะสิปรบมือนะปรบมือตามจังหวะพร้อมกัน ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากมีรถทัวร์
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากตัวหุ้มทอง
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากเป็นม้า
มึงละสิมึงละสิ
เอ้ย